สาวสีชมพูสวัสดีพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวสีชมพูอั่นสิพาเข้าสวนปลูกผักพี่น้อง อันสาวสีชมพูเบิ่งอุณหภูมิแล้วว่าช่วงเช้ามันบ่มีแดดพี่น้องเที่ยงหลังเที่ยงไปอั่นมันฝนสิตกหั้นนะ สาวสีชมพูก็เลยสิอั่น เอาต้นหอมลงแปลงไว้พี่น้องเพราะว่าอั่นสาวสีชมพูแช่ต้นหอมไว้มันละออกรากหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวสีชมพูสิพาพี่น้องไปอั่น เตรียมอั่นแปลงผักเนาะพี่น้องเนาะไปผสมดินก่อนสาวสีชมพูเพิ่งซื้อดินมานะเดี๋ยวอั่นไปผสมดินแล้วปลูกหอมกันมาเด้อพี่น้องมาซอยสาวสีชมพูปลูกผักแหน่พี่น้อง ปะพี่น้องปะไปปลูกผักกันเฮาบัดนี้ นี่ละพี่น้องถังอันปุ๋ยหมักสาวสีชมพูสาวสีชมพูปล่อยไส้เดือนเข้าไปนำเนี่ยสาวสีชมพูตักออกไส้เดือนมันออกมาบ่อยากให้ไส้เดือนมันออกมาอยากให้มันอยู่ในหั้นแหมพี่น้องแต่สาวสีชมพูบ่กล้าจับไส้เดือน สาวสีชมพูก็ย้านอยู่ สาวสีชมพูเลยต้องตักออกพี่น้องเดี๋ยวยามนั้นสาวสีชมพูค่อยสิหามาใส่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไส้เดือนหลายๆเนี่ยมันมาอยู่ก้นๆถังแหมพี่น้อง เอาไส้เดือนใส่นำพี่น้องมันก็ไปย่อยสลายได้ไวอะนะ นี่ล่ะพี่น้องปุ๋ยหมักของสาวสีชมพูพี่น้องหมักไว้ให้ได้พอปีดอกพี่น้องเนี่ย บางซัมเมอร์ที่แล้วเนาะ เกือบ เปลือกไข่นี่ดีเด้อพี่น้องอยู่เมืองไทยยามเปลือกไข่อั่น กินเปลือกไข่เสร็จแล้วเอาเปลือกไข่อั่น มาทำปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อบ่ซั้นก็เอาอั่น ตากไว้มันแห้งแล้วพี่น้องก็บดบดบดให้ละเอียดเอาไปผสมดินเอาไปปลูกผักเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าฝนตกพี่น้องฝนปล่อยๆแล้วอย่าเพิ่งตกหน่อยสาวสีชมพูปลูกผักให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย สีชมพูเช็คเบิ่งคือฝนที่ตกตอนบ่ายพู้น หัวแต่อั่นสิบโมงเช้านึงคือมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวสีชมพูลงตาอั่นต้นหอมเอาอั่น เอาดินสองถังพอพี่น้องมื้อเนี่ย เอาไปผสม นี่ละจ้าต้นหอมที่สาวสีชมพูได้เอาแช่น้ำไว้อะจ้า สาวสีชมพูสิเอาไปลงแปลงมันออกหากไว้ไว้พี่น้องแช่จากมือฮะสาวสีชมพูแช่บางวันศุกร์มื้อนี้มันอาทิตย์เนาะสามมื้อพี่น้องให้ครบสามมื้อเต็มซะมันก็ออกหากแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ออกหากไว้สาวสีชมพูก็เลยสิเอาลง บ่ได้ปลูกกินหัวสาวสีชมพูสิไปปลูกไว้กินใบพี่น้อง เนี่ยจ้าพี่น้องเมื่อวานนี่สาวสีชมพูไปซื้อดินมาไว้ เมื่อวานนี่ไปเอามาอีกแปดถุงพี่น้องสาวสีชมพูสิเอาดินที่ซื้อมาใหม่ผสมกับอันปุ๋ยหมักในถังนี่สาวสีชมพูเฮ็ดปุ๋ยหมักเองเด้พี่น้อง ปุ๋ยทางปุ๋ยหมักนี่ดีดีพี่น้องเวลาไปตกปลามาเอาหัวปลาที่คั่วแล้วทิ้งลงไปพี่น้องเปลือกกุ้งเขากินจั่งซี้คันแดดดีเนี่ยมื้อเดียวละลายพี่น้องมันเก็บความร้อนได้ดีมากเลยถังอันนี้พี่น้อง แล้วก็เศษอาหารเศษผักเวลาสาวสีชมพูกินอาหารบ่เบิดหรือว่ามันเน่าสาวสีชมพูก็เอามาสบผสมเปลือกไม้แล้วก็เอาลงถังนี่ไว้เฮ็ดปุ๋ยพี่น้อง สาวสีชมพูเปิดไปผสมวังสองมื้อที่แล้ว ปุ๋ยละลายดีมากพี่น้องเอ้ยขนาดถ้าได้พอครบปีอยู่ ถังอันนี้เป็นถังเก่าปู่กับย่าพี่น้องทางอันเขาเอิ้นสิเอิ้นทางอิหยังว่าทางทางเทศบาลอยู่เมืองสาวสีชมพูเนี่ย สมัยก่อนน่ะให้มาฟรีเด้พี่น้องถ้าบ้านใดมีถังนี่ก็สิได้จ่ายค่าค่าทิ้งขยะราคาที่ถูกลงหั้นแหมพี่น้องคันเรามีถังนี่น่ะค่ะสาวสีชมพูก็เลยได้สาวสีชมพูมักมักถังเนี่ยอยากให้มีไว้เมืองไทยอยากให้พ่อกับแม่ไว้ทำหมักปุ๋ยในเมืองไทยเศษอาหารมันหลายแหมพี่น้องมันดีอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะพี่น้องต้นหอมที่สาวสีชมพูสิพาปลูกมื้อเนี่ยพี่น้อง หนาวค่ะลมเข้าหูก็เลยเย็นๆก็เลยใส่หมวกพี่น้อง มาซอยสาวสีชมพูปลูกหอมแหน่พี่น้อง ผู้ใดว่างอ่ะ มามาปลูกหอมกันพี่น้อง
Hva gjør du?
ว้า Pappa hjelpe meg. Pappa kommer og hjelpe mamma.
Pappa lat.
Pappa Lars!
Ja.
โอ้
Pappa har vondt i hodet. Tatt tabletter.
Pappa min Lars. ก้อนหินพี่น้อง สาวสีชมพูอั่น บ้านอยู่เทิงอั่นเนินเขาแหมพี่น้องบ่มีพื้นที่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เอาอิฐก่อแล้วก็อั่นเอาไม้มาตีแล้วสาวสีชมพูก็อั่นซื้อขี้ดินมาลงเฮ็ดเป็นหม้องปลูกแหมพี่น้อง มักแหมพี่น้องเอ้ย ความสุขแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสีชมพูก็มีความสุขเดะเฮ็ดให้หายคิดฮอดเมืองไทยบ้านเราได้พี่น้อง ปลูกผักตกปลาไปเก็บเห็ดจั่งซี้ แต่ว่านี่ล่ะหน้าร้อนสาวสีชมพู summer สาวสีชมพูก็พออยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้ายามเข้าหน้าอั่นหนาวสาวสีชมพูเบื่อเบื่อห่าลางเที่ยไห้พู้นเด้อพี่น้องคิดฮอดบ้าน มันอยู่แต่ในเรือนแล้วมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นบ่ได้แหม นอกบ้านบ่ได้แหม ยามหน้าหนาวพี่น้อง สาวสีชมพูปลูกต้นหอมเสร็จแล้วจ้ามื้อนี้จ้า ปลูกหอมเสร็จแดดออกมาพี่น้องเหลี่ยมตาเลย แล้วก็แต่ว่าก็ลมนิดๆอากาศก็พอใช้ได้พี่น้องบ่ถึงกับหนาวมากในตอนนี้พี่น้องดีขึ้นแล้วคันมีแดดมาน่ะ อ่านี่ล่ะพี่น้องชีวิตของสาวสีชมพูอยู่ต่างแดนพี่น้อง หาแนวเฮ็ดพอบ่ให้คิดฮอดเมืองไทยเฮาพี่น้องสาวสีชมพูมักปลูกผักแหมพี่น้อง สาวสีชมพูก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักมาจากเมืองไทยเด้อพี่น้องมาปลูกสิเป็นพวกอันผักกาดหินบ้านเฮาผักอันกวางตุ้งเนาะพี่น้องผักคะน้าจั่งซี้พี่น้องสาวสีชมพูเอามาปลูกผักสลัด อ่าคะน้ากับกวางตุ้งนี่อู้ยงามทุกปี สาวสีชมพูปลูกอะพี่น้อง ปลูกอันไว้ ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินอยู่เด้พี่น้องพอได้ขายอยู่ห่าลางเที่ยก็ได้ขายนำอยู่เด้พี่น้อง นี่ล่ะสาวสีชมพูก็ปลูก มีเม็ดผักบุ้งสาวสีชมพูเพาะ ทดลองเพาะสามปีแล้วบ่เคยขึ้นให้สาวสีชมพูพี่น้อง อ่าแล้วก็แต่ว่าอู้ทากหลายพี่น้องอยู่เนี่ยทากหลายอีหลีเมืองหนาวเนี่ยพี่น้อง สาวสีชมพูต้องมาเก็บทากออกจากแปลงผักแหมพี่น้อง อันตื่นเช้าไปเฮ็ดงานกลับมาก็มาเก็บทากออกระหว่างวันถ้ามื้อใดฝนตกสาวสีชมพูต้องเที่ยวออกมาเก็บทากค่ะ แล้วก็ยามมื้อแลงอันไปเฮ็ดงานยามมื้อแลงเสร็จกลับมาก็มาเก็บทากออก ก่อนนอนห้าทุ่มหกทุ่มสาวสีชมพูยังมาเก็บทากห่าลางมื้อตีหนึ่งตีสองยังมาเก็บอยู่พี่น้องมันแจ้งเด้พี่น้องอยู่นี่มันบ่มืดเนาะห้าทุ่มหกทุ่มห่าลางมื้อก็ยังมีแสงแดดแหมพี่น้อง สาวสีชมพูก็มาเก็บทากออกจากแปลงผักคันซั้นเราบ่ได้กินผักแหมพี่น้องมันแย่งกินเบิด สาวสีชมพูบ่อยากซื้อสารเคมีมาฆ่าทากนะพี่น้องมันเรากินผักเนาะมันเป็นสารเคมีสาวสีชมพูก็บ่อยากใส่ สาวสีชมพูก็ย้านก็อิหยังก็เขาเอิ้นนักกระเดี่ยมอยู่เด้พี่น้องโตทากเนาะสาวสีชมพูเป็นคนบ่มักงูอยู่แล้วเนาะคือจั่งไส้เดือนจั่งซี้สาวสีชมพูก็บ่มักพี่น้องสาวสีชมพูก็ต้องเอาใส่ถังปุ๋ยเพราะว่าอยากให้มันย่อยสลายได้ไว นั่นล่ะพี่น้อง ต้องแย่งทากทากโตทากกิน โตทากอยู่นี่แฮ่งโตใหญ่เด้พี่น้องบ่บ่แม่นโตน้อยๆคือบ้านเราเด้พี่น้องโอ๊ยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ๋ยลมวีวีแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนเนี้ยนั่นล่ะพี่น้องสาวสีชมพูก็ใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะค่ะอยู่ในเมืองนอกสาวสีชมพูก็ค่อนข้างเฮ็ดอิหยังคือเมืองไทยอยู่เดะพี่น้องยามหน้าร้อนสาวสีชมพูมีความสุขค่ะพี่น้องอยู่เนี่ย แต่ว่าหน้าหนาวสาวสีชมพูก็ไห้คิดฮอดบ้านอยู่พี่น้องมันมืดแล้วอยู่แต่ในบ้านเนาะมันมืดแทบทั้งวันน่ะนะแต่ซัมเมอร์สาวสีชมพูก็มีอิหยังให้เฮ็ดหลายนอกบ้านสามารถเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านได้ไปเก็บเห็ดไปตกปลาปลูกผักปลูกหยังพี่น้อง มันก็เลยหายเหงาคิดฮอดเมืองไทยเราพี่น้องเอ๋ยอ่ามื้อนี้สาวสีชมพูก็ปลูกผักปลูกหอมแล้วแล้วสาวสีชมพูสิขอตัวเข้าไปอาบน้ำกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อคันผู้ใดมักคลิปสาวสีชมพูก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้สาวสีชมพูนำพี่น้อง สาวสีชมพูขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่แวะเข้ามาชมคลิปของสาวสีชมพู ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องไปแล้วค่ะ ไปแล้ว